ชื่นชมหน้าใหม่ของแม่สิตางค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถล่าสุดออกมาอัปเดตหน้าใหม่ สวยเป๊ะปังเรียวมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ หลังจากตัดสินใจไปอัพความสวยเพิ่ม ความปังความสวยเนี่ยเพิ่มขึ้นจริง ๆนะคะ สร้างความฮือฮาอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยต่างรอชมในความสวยแบบไม่มีอะไรกัน ของแม่สิตางอย่างใจจดใจจ่อกันเลย หน้าใหม่ของแม่สิตางก็เริ่มเข้าที่ เริ่มเรียว กระชับจนเห็นได้ชัด งานโชว์หน้าใหม่ในลุคสดใสจึงเกิดขึ้นกันแบบรัวๆค่ะ กับเซ็ตแฟชั่นที่ต้องบอกว่า ปังทั้งหน้า ปังทั้งลุคจริงๆ หลายคนเห็นแล้วเนี่ยต่างเข้าไปกดไลค์กันอย่างหลากหลาย โดยให้แคปชั่นในการโพสต์ครั้งนี้ว่า ความสวยครั้งนี้คืนร่างตอนอายุ 60 ปี และยังบอกอีกค่ะว่าฉันไม่ปังตรงไหนเอาปากกามาวงเลย ปิดท้ายของความปังว่า ตั้งแต่ที่หน้าใหม่แม่ก็ปังบุญพาวาสนานำจริง ๆ นี่ว่าไปแล้วแม่ยังบอกอีกว่าเตรียมสะบัดต่ออดใจรอชมความปังปุริเย่อีกชุดได้จ้าสำหรับความสวยในครั้งนี้กับชุดหวานแหววในครั้งนี้จะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ